เดือนหน้าจะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลที่สร้างโอกาสให้กับทีมเยาวชนในระดับภูมิภาค ก็คือศึกฟุตบอลชิงแชมป์ประเทศไทย รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ซึ่งทีมแชมป์จะได้รับรางวัลไปดูฟุตบอลเจลีกถึงขอบสนามครับ การจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยรายการ Soccer Spirit Kids สร้างไทย Thailand Tournament 2022 กำลังจะมีขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนในประเทศไทย ได้เพิ่มพูนทักษะทางด้านกีฬาฟุตบอลในการก้าวไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ เป็นการสร้างโอกาสส่งเสริมและต่อยอดให้แก่เยาวชนที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอล ได้แสดงฝีเท้าและทักษะลูกหนังเพื่อโอกาสในการเข้าไปสู่สโมสรอาชีพ และก็ทีมชาติไทยในอนาคต ส่วนการคัดเลือกจะคัดเลือกจากทีมระดับยุวชนหรือทีมโรงเรียน เพื่อเฟ้นหาตัวแทนเขตและจังหวัด เข้าสู่การแข่งขันรอบชิงแชมป์ในระดับประเทศกำหนดวันแข่งขันรอบคัดเลือกในแต่ละภาคช่วงเดือนตุลาคมนี้ และกำหนดรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคมนี้ โดยใช้สนามทันเดอร์โดมสเตเดียมเป็นสังเวียนในรอบชิงชนะเลิศ เพื่อหาเพียงหนึ่งทีมไปเปิดประสบการณ์กับสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรพร้อมกับดูฟุตบอลเจลีกถึงขอบสนามหนึ่งนัด และได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมฟุตบอลที่สมาคมกีฬาฟุตบอลญี่ปุ่นจัดให้ พันตำรวจโทกุลทนประจวบเหมาะประธานจัดการแข่งขันก็เปิดเผยว่า จากโครงการฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ถ้าเจอนักกีฬาคนไหนโชว์ฝีเท้าดี ก็พร้อมจะเป็นคนประสานให้สโมสรอาชีพต่างๆในประเทศไทย รับตัวไปทดสอบฝีเท้า เพราะทุกวันนี้วลีทางกีฬาที่บอกว่ากีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ มันได้เปลี่ยนไปเป็นกีฬาสร้างงานและสร้างอาชีพ ดังนั้นพร้อมจะให้การสนับสนุนให้เยาวชนที่มีใจรักในการจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลก้าวไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพให้ได้